รีวิวโฟมล้างหน้าที่ใช้อยู่ตอนนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ BRMUD ของเกาหลีเลยนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีโคลนอยู่ด้วยนะคะ โคลนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโคลนงานวิจัยของเกาหลีเลย อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่เพิ่งกลับจากบ้านนะคะ แล้วก็แต่งหน้ามาด้วย แบบ feel กล้องสดอ่ะเดี๋ยวใช้โฟม cleanser ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทั้งโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางออกได้พร้อมๆกันเลย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ ก็คืออัดกันแบบสดๆเลย ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นชโลมบนผิวหน้าเลยจะทำครึ่งหน้าให้ดูก่อนละกันนะคะ เพื่อที่จะเทียบให้เห็นความแตกต่างนะคะ สินค้าในออนไลน์เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีนะคะ แต่ก็จะมีที่นี่ที่แรกแหละค่ะ ที่จะขาย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อนะคะ สามารถซื้อที่บิวเทียมได้เลยนะคะ ที่เราไปซื้อนะคะ ก็เป็นที่บิวเทียมที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ ถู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 ไป เขาบอกว่าทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำออกทั่วหน้ากันไปเลย แต่จริงๆนะชายเรารู้สึกเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย รู้สึกว่าหน้ามันนิ่ม อะ ไปล้างหน้ากัน ล้างครึ่งหนึ่งก็จะลำบากหน่อยนะจ๊ะ ล้างให้ดูเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ ถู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 ไปจ้า อืมอืมอืมลำบากจริง อยากเป็น feel แบบ beauty blogger บล็อกใจ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เช็ดสักหน่อย เนี่ยดูดิ ดีขึ้นเลยอะแล้วรู้สึกว่าหน้าไม่ตึงด้วยนะคะ ข้างที่ล้างแล้วกับข้างที่ยังไม่ล้างนะคะ ผิวดูใสขึ้นมาเลยดูดิ อ่ะไหนๆก็ล้างแล้วก็ล้างให้อีกข้างหนึ่งกันไปเลยนะคะ ถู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 ไปจากถูปากไปด้วยนะคะ จะได้ล้าง อ่ะ ถูถูไถไถไปนะจ๊ะ โฟมตัวนี้มันดีนะคะ ตรงที่สามารถล้างเครื่องสำอางให้หมดจดด้วยนะคะ อันนี้เราใช้มือเดียว ก็อาจจะแบบทุลักทุเลหน่อย แต่แบบอยากให้เพื่อนๆเห็นไงว่าเออ มันก็ออกจริงๆนะ ล้างหน้านะจ๊ะ พอล้างแล้วก็จะมีโฟมออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ถูๆไปเหมือนแบบใช้โฟมล้างหน้าทั่วไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะ นี่ล้างน้ำออกมาแล้วนี่ดูดิ ผิวมันดูใสขึ้นมาค่ะ และนี่ก็คือหน้าที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้นแล้วดูดิหน้ามันใสขึ้นนะเธอ ใครอยากซื้อนะคะ เดี๋ยวรอติดตามเลย แต่ถ้าเกิดใครรีบนะคะ บิวเทียมค่ะ ปังนะ ว่าไม่ได้